โอกาสดีที่ไม่ควรพลาดขอเชิญร่วมงาน Intermach งาน Subcon Thailand และ Plastic and Rubber Thailand สองพันยี่สิบห้า วันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ที่ไบเทคบางนา ที่งานนี้พบกับเครื่องจักรเทคโนโลยีการผลิตและเซอร์วิสรุ่นอัจฉริยะกว่า สองพัน แบบจากชั้นนำทั่วโลกงานรวมสุดยอดเครื่องจักรโลหะแผ่น sheet metal เทคโนโลยีและเครื่องจักรกล machine tool ที่ครบที่สุดจับคู่ธุรกิจแบบตัวจริงกับผู้ซื้อชิ้นส่วนอุตสาหกรรมระดับ tier หนึ่งและผู้ลงทุนรายใหญ่ที่งาน Subcon Thailand สองพันยี่สิบห้าพร้อมชมเทคโนโลยีอุตสาหกรรมพลาสติกและยางเพื่อความยั่งยืนแห่งอนาคตที่ Plastic and Rubber Thailand สองพันยี่สิบห้า พิเศษภายในงานยังมีสัมมนาเชิงลึก เช่น บี โอ ไอ Symposium การอัปเดตเทคโนโลยีอัตโนมัติหุ่นยนต์และนวัตกรรม Net Zero Carbon ที่ทุกคนต้องรู้อย่าพลาดโอกาสดีที่จะได้เปิดโลกเปิดโอกาสธุรกิจและอัปเดตเทคโนโลยีให้ทันโลกอุตสาหกรรมลงทะเบียนเข้าชมงานได้ที่หน้างานฟรีพบกัน สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ที่ไบเทคบางนาเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นตลอด สี่ วันเต็มสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรเลย ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์